มากเอวเอวไม่เล่นไอ้เนี่ย
เออกูบอย
ไม่เล่นเลย แบบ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 
เนี่ยไม่มีอะไรเลย
กูดูไม่ได้กูดูไม่ได้
มีชิก้า Fuck. ไหนสปริงแท็บกู
แต่ละอย่างไอ้เหี้ย
ไปแล้วเฟรดดี้หายไอ้เหี้ยว่าเฟรดดี้โอ้
โคตรโคตรมั่วแบบมา
กูเห็นปกกูเห็นปก map แม่งออกจะดีไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาปุ๊บเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
อ๋อสปอนบ๊อบไง
เหี้ยอะไรเนี่ย
creepypasta สปอนบ๊อบไงเคยดูไหม
เนี่ยดูเรือบอลเจมส์เอ้าเหี้ยตาย
เอาละลายหมดเลย
ไปกูรอด
ลิเทิลเฟส ไอ้เหี้ยตอนแม่ง
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอ้ยกูอยู่เนี่ยกูเนี่ย
อ๋อเหี้ย ใช่ไหม
เอา
auto kill อะปั๊มคิวอะ
แม่งดักเกิดนี่หว่า จริงไหม เฮ้ยโซนิกโซนิกโซนิก โซนิกใช่ไหม
ระวังนะเว้ย
โซนิกหรือเปล่ากลัวอะไรวะ
มัน
กลัวอะไรเลบอนเจฟ
เลย นั่นมันโซนิกใช่ไหม นั่นโซนิกใช่ไหม .exe
โซนิกติดบั๊กไอ้ห่า ไอ้สัตว์แม่ง ห้ามหลับ อะไรคือห้ามหลับมึงจะเป็น
อ่า
killer
เฟรดดี้กูเกิ
แล้วดิว
อะไรวะ มีไฟฉาย
ไฟฉายอะ หยิบได้ไหม
โคตรลำอยู่มันโผล่มา
เอออย่าอย่าทำกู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 โอ้อย่าทำกูอย่า
อ๋อ
หนีเลยฮะ
เจฟฟี่เจฟฟี่ เจฟฟี่มาแล้ว กลับคืนจุดเดิม
เหนื่อยแล้ววะเริ่มเหนื่อยแล้ววะ
ไอ้ยังไม่กี่เลยยังไม่กี่รอดมาว่า
ขำจนเหนื่อยมึงไม่ต้องเข้ามามึงไม่ต้องรอแกรอมาทำไม
ไอ้ชิรอด
Boy, what the hell, boy?
อะไร เอ้า กูว่าออกเหอะเชื่อกู เอ้าไอ้
Baba Booey.
เหี้ยตัวตลกอะ what the fuck
กลับที่เดิมกลับที่เดิม
มา เดี๋ยวจะสู้แรงมาก็ได้ไงวะ
ไม่ไหวอะไรเอ้ยเกมหาอะไรวะ
อ๋อไม่เหี้ยมีแค่เนี้ย
เออออกปะออกเกมเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนโหมดเลย
เปลี่ยนเลย